วันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวที่ ร้านอาหารค่ะมีของเล่นเต็มไปหมดเลย ไปถ่ายรูปนี่ค่ะรถของเรา
มาสระบุรีค่ะ
นี่ค่ะรถของเราที่เรามาจอด รถของเราที่เรามาจอดค่ะ นะคะดู
อ่ะไปเดี๋ยวไปแนะนำตรงอื่นก่อนเร็วๆๆมีตรงไหนอีกบ้างคะ
ก็จะมีพื้นนะคะรถฟักทองสีขาวเป็นกล้วยใบไม้แล้วก็องุ่นค่ะ
อ่ะมาแล้วไปตรงอื่นต่อเร็ว
แล้วก็จะมีพื้นแล้วก็มีเก้าอี้นะคะนี่ค่ะรถนี้ สวยค่ะหุ่นนี่ค่ะ น่าดุกดิกดุกดิกได้ด้วยนะคะ
ไปด้วยกันดิลูกเวลา
ลงไปด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ก็คือรถม้าของเจ้าชายของพวกเรานะคะ ใช่ค่ะ โอ้ก็สามารถปรับได้ นี่ค่ะเป็นรถบัสสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ ขอลงไปก่อนนะคะกลัวมากเลยค่ะมือ อันนี้เราก็ไปข้างหน้านะคะจะไม่มีใครขึ้นไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะมาที่ค่ะเป็นจุดเด่นของเรา
น้องจะมาไปไหนล่ะลูกพี่รู้ไปแป๊บนึงลูก มาระวังขาลูก ไปพร้อมพี่รู้ไปด้วยกันลูก
ไปดูค่ะ เราดูห่างมาสิคะ เราจะขึ้นไปบนน้ำดูสิคะรถคริสต์มาสของพวกเรา เราเต็มใบเลยนะคะ นี่ไม่เหมือนหนอเหรอคะ
<laughs>
คุณทำดูค่ะ
น้องมาปวดห้องน้ำไหมลูกเข้าห้องน้ำไหมคะ
จุดเด่นของเราค่ะมาดูค่ะ
พี่รู้ ป๊าป๊าจะไปแล้วลูก
มาดูจุดเด่นเร็ว
ป๊าป๊าจะไปแล้วค่ะ รู้